สบ,บายดีตอนเศร้าเด้อที่ประเทศอิสราเอลเนาะตอนนี้ยอยู่ประเทศอิสราเอลเด้อมื้อนี้มาลินเนะาะพยางลินมื้อนี้แฮงงานลาวเนาะลาวนักศึกษาเนาะที่มาเฮดเบียกอยู่ประเทศอิสราเอลเนาะมื้อนี้มารอลินเด้ออยู่จะพิกัดอยู่ลักคิงเนาะอ่าเมืองลักบ้านลักคิงเนาะ อ๋อมาเลาะลินมาเที่ยวเ้อมาเที่ยวลินส่วนส่วนสนุกส่วนลินให้เจ้าเลอมันก็บมีอย่างหลายนะประเทศนี้มันมีเดินบานเนาะแล้วนกะ็บ่อนท่ารถเมล์อย่างเนาะบ่อนท่ารถเมล์บนยางลินมนมีเนาะกําแพงเนาะยางลินเนาะนี่ประเทศอิสราเอลน้นหลายอยู่ประเทศนีมืันนี้มาเที่ยวลินเด้เอ,อ มายางลินเนาะเพื่อเป็นการสมบรรยากาศเนาะมันเสาร์นาะมันมันเสาร์ไม่นี้หยุดงานเนาะมายางลินเนาะเบิ่องมุ่งพังเขาประเทศเขานี่มีกำแพงงามงามทำงานเนาะมายางร้อนลินนี่ยกำลังชิพาสมเนาะกำลังชิพาไปเลาะสมกำแพงงามงาม,งามลินเนาะมุ่มีเวียยง เบิงเนาะกำแพงงามเขาเฮ็ดด้วยหิน,นเนาะเอาหินมาก่อเห็ดลินง,งามเลยไ่มีโอกาสได้มาลินเนาะก็มาลินเนาะประเทศอิสราเอลมีสงครามอยู่แต่ว่ามันก็นมีมลปลอดภัยเนาะประเทศนี้สบายกันเดียวเดี๋ยวซิถ่ายเบืองเด้อกำแพงเด้อเบืองกำแพงงามหลายเบิงโอ้ย ยางลอลินเนาะงามหลายเงาเนาะแพงเนี่ยเงาหลายใหญ่น้ำปุ้นสุดๆเมื่อหน้าเนาะถ้ามีโอกาสเนาะกับปลาวเนาะสิไปริเอาปะทลิตเฮ็ดบอลยังลินบอลยูลินยูแถวบ้านเนาะถ้ามีโอกาสไปเด้อยางลินน้ำกันเด้อเมื่อนี้มื่อนี้มันหยุดที่ประเทศเซส่ยงไฮเนาะมันหยุดประเทศเซส่ยงไฮ้เป็นวันเสาร์เด้อก็คือบ้านเฮาบ้านเฮาวันหยุดวันอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์กันนะแต่ว่าวันอาทิตย์เขตเจ้าบริยุธยทธ์ยเพินเอา้าไปชมวิธีการเหต็อกของเขาเ,ข,เขาเ,ขเห็ดให้มันงามเนาะแต้มมงมนล้วเขามาขีดมากอกรเนะาะเปิ้นมากอเนาะเขาต้องติดกาวเขามีกาวปูนเนาะ,ะเพลินก่อได้หูทรงงามหลายฝ่ามือมาแปะแปะบุ้มยังเห็ดเนาะแต้มหูมแล้วก็ฝ่ามือแปะแปะใส่ก็เหลือแล้วเนาะก็งามเนาะ มันเป็นไฮไลท์ของเขาเงไปไปยางป้ายมาเอามาเบิบ้งเขาก็อันนี้มันโทรระบายน้ำเนาะาจะเท็โทรระบายน้ำออกสามฝานี่เลยมันบริเวณน้ำเปื้อนเนาะน้ำสะอาดเนาะประเทศนี้ประเทศนี้น้ำดื่มแต่ละมือเนาะกินน้ำก๊อกเนี่เนาะประเทศนี้มันกเจะผลิตน้ำมาเพื่อกินได้เลยห,หูมเนาะเบิ้งหูพัตเตมเสฟาน หูเต็มม้วนซ่วนเนาะงามงามหลายเต็มนี่สร้างฝีมืองามหลายเกินงามเกินงามเกินงานรอบไปเลยตอนนี้ทายเนาะชิดยอดเนาะเจ้ก้อนหินนี่จะสร้างคิดธนะเดินเนาะ แต่เออมึงทำไมมึงทำไมตัวนี้มันอย่าคายขึ้นเก่าไม่กินาะอันนี้บัติประเทศเขาเนาะเขาเก็บกระตอกกระตุกเนาะมาตัดเห็นเลยสินอ่ะดอกหมอกดอกไม้เนาะงามเลยมันเฮี้ยโบราณเนาะมันมีหลายอยู่แต่มันเฮี้ยโบราณมันเก่าหลายมันโดดนานมันหลายปีหลายทศวรรษเขาว่าอยู่ประเทศนี้มันมีของเก่าแก่โบราณหลายนี่ก็สร้างเห็ดสร้างอะไรเนาะบึงกระตอกกระตุกนี่ปุ่น ตัดเห็ดแบบนี้เนะนาะเมื่อไหร่แล้วนะไฟเห็นสูตรเลยเนานะเป็นกระตุกเนาะเขาตัดเตืตนอนเนาะเขาตัดแล้วเขาขา็ตัดแล้วเขาก็ปอกเนาะเห็ดคือดอกไม้เนาะใส่กองบอกกองเบียร์กองเนี่ยก็ตัดมาแตะติแตะใส่ลดน้อยลดง่ายลดอย่างลดเด็กนอกลดเด็กน้อยนอกนุกแก้วบอกแก้วเบียร์ติลอกตีลดนี่หมาเนาะนี่หมาแข้งมาติดแถวนี้ ประเทศแถวนี้มือเนาะมือเนาะกระตุนเนะถุงมือมันเป็นถุงมือลนะนี่กําเอาใส่ปูนใส่เนาะมาติดมีสร้างเนาะมันมีข้เต่ออันนี้อันนี้โบแมนปูนนะนี่แบบนี้มันเป็นกาวเนาะกาวปูนใช่เนาะลอกออกได้เนาะนี่สามารถลอ,อ,อกได้นกแฟรงกิงนะ้งเนาะสร้างเห็นหลายเด็กน้อยประเทศนี่มันเป็นส่วนสนุกของเด็กน้อยหนาะเที่ยวนี้ ของสนนสวนสวนสุกข,ของผู้ใหญ่มันบ่มีเนาะผู้ใหญ่เขาเบื่อลิบลิ่นเนาะมีแต่เด็กน้อยเนาะโคตรงามเนาะจานแก้วก็ตกแตกเขาผสมาใส่แบบนี้เนาะเก็บม,มาถึงไห้เลยันนิ่เลยหยัดเป็นแบบนี้โคตรงามเนาะเยอะเนาะโคตรงามเลยเนาะข่อเห็น,นตกตกตกแต,ต่งไปเรียนไปหย่งางไปหย่าง ปั way, way. ้นเนาะดินปอกดินปั้นเขาหมกเขาหินเขาปั้นเนาะท่าสีใส่เนาะเป็น่เนาะสีประบายมั่วซั่วใส่เนาะก็งามสินเนาะประเทนี์เคยสร้างเห็ดประเหตเท่านี้เห็นพวกนี้ละเบื้องรถยังี้ยติดเนี่ยพ่นงามเลยเครื่องเล่นนัดน้อยเนาะนี่เนาะอเฮียงไฟเฮายงไฟสูงมลายเนาะเบื้องดูยยืมมือบถึงเนาะยังสูงมลาย สุนไลเนาะย่าวมาใครตืบละเบิ <c oughs> <c oughs> ่งเนาะพบกับเดี๋ยวจะไหนบอกซื้อวับผม,มเป็นไผ่อัวอาสนะเบิ่งเนาะความงามใบเเววเลยเนาะประเทศเนี่ยเก็บฝาหอกฝาหอายอยเอียงตีท่านเนาะข้อ,อมงามไบเเววเลยพยายามมาทายพวก,กนี้ให้ยางกระไดเด้อประเทศเนี่ยเขาปวาเนาะคนประเทศน,นี้เขามีแต่คนใจดีนะทั้งนั้น าเขาตอกกระตุนของติดใส่ไหมมีแต่เครื่องลินของเด็กน้อยเนาะที่เราจะชิมเนาะมีไม้มีอย่างของติดต่อต่อเสริดนี่เป็นถอนไม้เนาะดอกสนเนาะนี่เนาะเป็นดอกสนเอามาติดใช่ี่มประเทศนี้ต้นสนหลายสุดต้นสนต้นแปลกต้นต้นชนิดที่มันอยู่ต้าวประเทศมันมีหลายสุดประเทศมันเป็นไม้แบบอะไ,ไรวะ ไม่สนไม่งไม่ง,งามต้นคิดสมอกคิดสมารอทหายสุดอยู่ประเทศเนี่ยไม่คือบ้านฮอนมีเนาะความงามเผ่เบาเลยมันกระเบือ้อเนาะอ๋อสร้างเห็นขนาดไหนนี่จะเป็นแก้วเนาะพรมีตัดตัดเออเรื่อยตัดเอาบุ้งมขอเนาะงามหลายตกตกของตน กระอกกระตุนใ้เว้าแล้วอันนี้เป็นจักแมวตานลักทาสีมั่วซั่วประประดุประดัดใส่ก็งามคือกันเบึง้งเนาะโอ้สุดยอดอสร้างี่ปีได้เนาะโป้งหูเลยตัวนี้น่าจะเขามาแก้มตอนปีสองพัสามเนาะเด็ดเก้าเนาะหูตัวนี้เนาะน่าจะปีนึงเขามาเฮ็ดน,น้อยนึงหรือ่าคอยกับโป้งหูเนาะ บึงงอ๋อต้นอง,งุ่นเมืองนี้มันเป็นเมือ,ององุ่นเนาะไทยมาเฮดเบียรเกี่ยวกับอง,งุ่นนี่มาเนาะสลายมันจะตกอยู่เมืองนี้เนาะอยู่ประเทศอิตาเลีเนาะ,ะเอาไกลสุดเลยเนาะอ๋อไกลสุดแล้วไกลยสุดแล้วนางมาดุดเติบอธิบายดุดเติบจะเข้าใจบ่เข้าใจบ่หู้เลเดอร์อธิบายไปมั่วเนาะพบกับให้งานลาวเนาะ ผมเป็นให้งานเราอ่ะจ้งมนศึกษาเราบ่ะจังให้งานาเราบู้เลยเนาะเขาทรงมะลินเนาะเอาทางพุ่นเนาะจะเป็นบ้านเขาอยู่เนาะเขาจะอยู่ไกลเนาะทางบ้านเขาจะไกล,กล้ผุ่นมันบ้านงามเนาะมอเขาอยู่เนาะมอนั่นให้พนักงานอยู่มันจะบ่างามเลยะอยู่ทางทึงนังไปทางทึงไปเนาะเอา ขอขอบใจลหลายๆเด้อมอนี้ขอจบคลิปท่านี้เนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อกดไลค์กดแชร์ให้อันเล็กน้อยเห็นแหีเพื่อคลิปนี้เพื่อให้คนอฮอไปแต่ตกแต่แงอยู่ประเทศเฮาเห้หขึ้นเขาเมันงามคื้เขาแนะ่บ๊ายบาย